สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรกันนะเนี่ย
มีปัญหาค่ะ
ว่าไงฮะ
ปัญหาครับ
ห้าพยัคฆ์
ห้าพยัคฆ์หนีกับตีหิ้วทะเลาะกันครับผมตอนแรกว่าน่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงครับแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าเรื่องคำพูดครับผม
คำพูดนี่คือใครพูดอะไรฮะ
ทางภาระพูดไม่น่ารัก
พอดีผม
ให้ทางตีหิ้ว
ไม่ดีใส่แก๊งตีหิ้วครับผมไปพูดว่าผมไม่ให้ค่าตีหิ้วครับเสีย
อ๋อ แล้วมันหลังจากนั้นมันเกิดเอฟเฟกต์อะไรขึ้นน่ะ
คือทะเลาะกันผู้ชายอยู่ตีหิ้วผู้หญิงอยู่ห้าพยัคฆ์แล้วก็เป็นแฟนกันแล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงที่อยู่ห้าพยัคฆ์ที่แอบชอบผู้หญิงคนนี้อยู่เกิดการกระแนะกระแหนกันในทวิตเตอร์ทำให้ผู้ชายฝั่งตีหิ้วไม่พอใจอ่ะอารมณ์ว่าทำแฟนเขาร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยแฟนเขาก็อึดอัดใจพอมาหาแฟนปุ๊บพอกลับไปอยู่แก๊งแก๊งก็โกรธงอนไม่คุยอะไรเงี้ยก็เลยมาคุยกันมาเคลียร์กันที่บางนาก็เคลียร์กันไม่ลงแล้วก็ทางตีหิ้วเปิดห้าพยัคฆ์ก่อนห้าพยัคฆ์ก็ไปพูดคำว่าไม่ให้ค่าตีหิ้วตีหิ้วก็ยิ่งโมโหหนักก็ตะลุมจนถึงตอนนี้ทางห้าพยัคฆ์ไม่ไหวแล้วก็เลยมาขอให้ทางสภาได้ช่วยอยากจบเรื่องภายในวันนี้แต่ตอนเนี้ยทางตีหิ้วเขาได้บอกว่าหัวหน้าแก๊งของตีหิ้วไม่อยู่ก็เลยไม่สามารถตัดสินใจได้ทีนี้เราก็เลยให้เขาไปปรึกษากันว่าคนรองเนี่ยต้องเป็นคนตัดสินใจเพราะว่าการที่ห้าพยัคฆ์มาสภาคือเขาต้องการจบภายในวันนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องจบภายในวันนี้ให้เรียบร้อยก็เลยรอตีหิ้วประชุมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเสี่ยอ๊อดลองดูอะค่ะ
ภาระนะมึงเนี่ยนะไปที่ไหนก็ไม่พ้นเรื่องผู้หญิงนะ
ครับเสียขอโทษ
เสียสอนกี่ทีแล้วฮะ
ก็ภาระเลือกแต่สาวสวยๆเข้ามาในแก๊งอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยไม่แต่ว่าไอ้เรื่องที่ไปพูดอะตอนที่กำลังตะลุมบอลเลยถูกไหม
ทางผมตั้งใจไปเคลียร์ตั้งใจไปพูดครับคนที่เกี่ยวข้องจริงของแก๊งผมไปแค่2คนครับกับรองหัวหน้าแก๊งผมที่พาไปเคลียร์ผมไม่รู้ว่าตีหิ้วเขายกมาทั้งแก๊งแล้วก็เคลียร์แล้วก็ไกล่เกลี่ยกันมันก็มีวาทะโน่นนี่นั่นทางฝั่งนู้นนะครับเขาก็ต่อยหน้าคนของผมมาแล้วคนของผมก็สวนความตั้งใจผมคือตั้งใจมาเคลียร์เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการชกต่อยหรือว่าทะเลาะวิวาทกันในความรู้สึกผมนั้นคือตีหิ้วพามาทั้งแก๊งคือตีเหมือนตีหิ้วตั้งใจจะมาซื้อเรื่องอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าตีหิ้วจะซื้อเรื่องผมแค่นี้ผมไม่ให้ค่าตีหิ้วครับผมพูดไปเพราะความรู้สึกตอนนั้นจริงๆเหตุการณ์ตอนนั้นจริงอันนี้ผมยอมรับเพราะผมพูดไปจริงครับ
จริงๆมันก็เป็นแบบจังหวะต่อเนื่องอะเนาะจากเรื่องนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยทีนี้ก็ต้องรอฝั่งตีหิ้วไหมว่าเขาจะว่ายังไง
รอตีหิ้วว่าเขาจะเอายังไงครับผมรับได้หมดครับ
ผบไว้อยู่ไหมอะ
ลองเรียกดูครับลองเรียกดู
ไหนอะไหนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับเอามาละผบมาไหนอยู่ไหนผบ ไอ้เหี้ย
ค่ะตีที่ประชุมมาเป็นยังไงบ้างคะ
ผมมี3ข้อเสนอครับ
เชิญค่ะ
1คือตีต่อจนกว่าจะรอพะโล้มาครับคือเราไม่จบ2ก็คือเราจะพักทั้งหมดครับแต่ว่าขอแค่ห้ามฟาร์มแล้วก็รอพะโล้มาครับแล้วก็3ก็คือจบตรงนี้ได้เลยครับแต่ว่าเรียกสุดตาม limit สภาครับ
ข้อ1กับข้อ2สภาคงให้ไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่าการมาสภาก็คือต้องจบอยู่แล้วค่ะวันนี้เลย
ครับถ้าพยักหนีคิดว่าไหวไหมครับหรือว่า
เรียกสุดมีอะไรบ้างครับ
มีเงินสด 200,000 ครับแล้วก็แท็กแก๊งก็คือ5นะครับสูงสุด
ภายในกี่วันครับ200,000
ส่งวันนี้เลยฮะ
ตรงนี้เลยครับส่งกันต่อหน้าสภาเลยครับ
ยังไงอะฝั่งนู้นภาระ
ผมขอคุยกัน
เชียเอ้ยมาถึงก็ตึงเลยสัตว์กะจะเข้ามาฟาร์มเพลินๆเย็ดแค่
เต่านี่ไหนดิพี่
สภาอยู่ไหมฮะ
อยู่ห้องนู้นครับ
อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง
ห้องไหนครับ
ข้างหลัง
พี่เดินตรงไปครับไม่ใช่ตรงนั้นครับถอยกลับมาพี่
นี่ภาระนี่มานี่
นั่นบันไดครับพี่
คอนเทนต์แล้ว
โอ้แค่วิ่งไปหาสภายังวิ่งไม่ถูกเลยเฮีย จะไปทำเฮียอะไรกับเขาได้ ไหวอยู่ไหมไว้
ว่าไง
กูรู้สึกแปลกๆกันไม่รู้ว่ะ
ทำไมวะ
เมื่อกี้ภาระมันวิ่งมาหาเราสองคนนะแล้วมันก็ถามว่าสภาอยู่ไหมสภาอยู่ไหมกูว่ามันเข้าใจอะไรผิดป่าวะ กูฟังแป๊บนึงแล้วกูก็รู้สึกอ๋อสภาอยู่ตรงนู้นกูก็มานั่งคิดทีนึงอ้าวแล้วกูอะแล้วกูอะ
พี่ตีหิ้วฮะ
ครับ
ผมขอต่อรองเหลือเงิน100,000กับแท็ก3มันได้ไหมฮะ
คือแท็กยังไงก็ต้อง5ครับ
งั้นเหลือเงิน100,000ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับพี่ขอโทษครับทางผมก็คือหยุดฟาร์มไปเหมือนกัน2วัน
โอเคครับผมเห็นสมควรว่าผมจะให้แค่ 100,000 และแท็ก3นะครับเนื่องจากเราตีกันนะครับยังไม่ถึง1วันเลยยังไม่ถึง24ชั่วโมงเลยและทรัพยากรที่เสียไปอะครับมันไม่ได้มากมายมากแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรจึงตัดสินให้แค่เงินสด 100,000 และแท็กแก๊ง3ครับ
ขอคุยในแก๊งแป๊บนึงฮะ
ตอนนี้มันกำลังตึงกันอยู่อ่ะมันจะน่าเกลียดไหมถ้าขอข้าวตอนนี้ไม่เป็นไร
สั่งให้เสี่ยออสมีเงินหรอ
เฮ้ยถึงแม้ว่าจะเสียบาคาร่าไป100,000แต่ว่าใจมันสู้อยู่นะ
เสี่ยออสไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ทั้งเนื้อทั้งตัวก็ไม่มีตังค์สักบาทอะไรวะชีวิตจะใช้เรียกตัวเองว่าเสียได้ยังไงวะเนี่ย
พ่อบอ
เสียงงี้เดี๋ยวก็ท้องหรอกเสียงงี้เดี๋ยวก็ท้องหรอก
เฮ้ย
พ่อบอ ขอเงินใช้หน่อยเซ
อ๋อ
เงิน IC เหรอ
ทั้ง IC แล้วก็ OC เลยค่ะ
อ๋อไอ้เฮียกูไม่ยุ่งคอนเทนต์นี้ดีกว่า
ถ้า OC อะนะขอให้นี่เลยขอให้นี่เลย
ไม่ต้องพูดกูเพิ่งเซ็นเช็คไปไม่ต้องพูด
รอเช็คเสียนะคะ
เซ็นไปแล้วจ้าน่าจะเข้าแล้วล่ะจ้า เอาจริงๆนะถ้าแบบไม่ใช่แยมโลนะมันคุ้นเหมือนกันนะเวลามีผู้หญิงมาออดอ้อนแล้วก็ขอตังค์แบบเนี้ย
ไม่เคยเลย
ขอบคุณนะคะ
ไม่เคยมีเหตุการณ์นะไม่คุ้นเลย
จริงเหรอ
ไม่คุ้นเลยเพราะว่าเสียรูดเองตลอดโทษที
อีสัตว์เสียอีสัตว์เสีย
ครับก็เอาตามข้อเสนอที่นี่แหละครับ100,000แล้วก็แท็ก5เหรียญ5ครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะฟังก่อนนะคะเมื่อกี้นี้ภาระเสนอไปแต่ทางฝั่งตีหิ้วไม่โอเคขอเรื่องเต็มแม็กถูกไหมแล้วก็ทางสภาก็เลยเป็นคนพูดว่าตัดสินให้ก็คือให้จ่าย100,000กับเหรียญ3เหรียญถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่ายัง
ค่ะก็ตอนนี้สภาตัดสินแล้วอะค่ะก็คือต้องจบที่ตรงนี้แล้วอะค่ะหลังจากนี้ก็คือ cooldown 7วันใช่ไหมคะแล้วก็แล้วแต่ว่าคุณจะไปซื้อเรื่องอะไรต่อก็แล้วแต่เพราะว่าทางตอนนี้คือฝั่งห้าพยัคฆ์เขาไม่ไหวแล้วเขาก็เลยมาขอให้ทางสภาช่วยแล้วก็ทางสภาก็เปิดโอกาสให้สองฝั่งได้คุยกันแล้วแล้วก็ให้เคลียร์กันแล้ว
คือขออนุญาตครับแต่ว่าผมก็กำลังเคลียร์กันอยู่แต่ว่าตอนนี้คือสภาพยายามตัดจบผมก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้เคลียร์ผมเพิ่งพูดไปกันได้แค่คนละรอบเองนะฮะอันนี้ในมุมผมนะ
ขอพูดนะที่ผมเสนอไปคือช้อยหนึ่งคือเงิน100,000กับเหรียญแก๊ง5เหรียญกับเงิน100,000แท็กแก๊ง3แท็กครับ2ข้อครับที่ผมขอต่อรองพี่เต๋าพี่ตีหิ้วไปครับ
พี่วิกเตอร์เชิญค่ะ
ครับ ผมว่าตรงนี้ครับเรียกค่าเสียหายเนี่ยครับคือทาง2แก๊งอะครับได้มีเรื่องกันคือไม่นานครับยังไม่ครบ24ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำทรัพยากรก็ถูกลดกันไปไม่มากนะครับเลยตัดสินว่าให้ทางฝั่ง5พยัคฆ์หนีนะครับจ่าย100,000นะครับแล้วก็แท็กแก๊ง3แท็กครับ
ตีฮิ้วทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงตีฮิ้วเงียบนะต่อไปนี้เราจะไม่พูดอะไรอีกโอเคนะตามนั้นเลยครับตามนัดสภาครับขอบคุณครับขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยกับพวกเราครับขอโทษด้วยครับ
ข
อโทษนะครับ
ขอบคุณพี่ตีหิ้วครับพี่เต๋ากระเป๋าอะไร
พี่เต๋าบอกอะไร
ผมกระเป๋า584ครับ
เงิน100,000นะครับ
ขอบคุณครับได้รับแล้วครับ
อันนี้เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยทุกกรณีครับขอโทษด้วยครับที่
ขอบคุณสภา
ทำให้เหนื่อยครับ
ผมครับ
อันนี้จบแล้วนะคะ
จบครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอโทษด้วย
ทางพี่เต่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีเลยครับตามที่สภาว่าเลยครับถือให้สภาคำพูดสภาเป็นฎีกาทั้งหมดครับ
เพราะว่าตอนนี้คือยามโลงงมากคือเหมือนทางสภายืดแล้วก็เหมือนจะไม่จบอะไรเงี้ย
มันเป็นแค่ negotiation นิดหน่อยครับขอโทษด้วยครับ
โอเคค่ะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
ขอโทษด้วยครับครับขอโทษด้วย
ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ไว้ครับสวัสดี
สวัสดีพี่ไว้สวัสดีพี่ออสด้วยครับ
ผมว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าอย่างที่วิกเตอร์ว่าก็ถูกครับคือมันไม่กี่วันเองแล้วก็เราอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% ก็ได้ครับทีนี้มันเพิ่งเป็นเคสแรกอ่ะเดี๋ยวเราก็ปรับกันไปทั้งตัวเราเองด้วย
เคลียร์หัวซะหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้ององุ่น
ไม่ทราบว่าชอบกินองุ่นไหมคะ
ปกติเสี่ยชอบเลียองุ่นนะครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
เสี่ยออสคริปโตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสี่ยจะเลียเม็ดองุ่นแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ฮะ
อันนี้เป็นองุ่นไร้เม็ดค่ะแบบบุฟเฟ่
เสียดายเสียดายเพราะว่าปกติเสี่ยชอบเลียเม็ดองุ่นครับเสี่ยชอบเลียเม็ดองุ่นครับ หนูชื่ออะไรฮะเนี่ย
พัดพัดค่ะ
อ๋อพัดพัดอ๋อ คุ้นเสียก็ว่าพัดพัด
นี่เยอะ
เข้ามานานแล้วยังฮะเนี่ย
หมายถึงเข้าไปในใจของเสียเหรอคะ
เสียเชื่อว่าอย่าเข้ามาในใจเสียดีกว่าเพราะว่าเสียก็เสียวเหมือนกัน
เสียวเสียวไม่ชอบเหรอคะ
เสียชอบอยู่แล้วอะไรเสียวๆแต่ว่ามันเสียวได้แค่ไหนอะฮะ
สุดเลยค่ะสุดเลยค่ะ
สุดๆเลยครับอย่าหาว่าอย่างงู้นนี่นะฮะพัดพัดเอาเบอร์มาก่อนได้ไหมฮะเผื่อจะได้วันไหนเสียชวนไปกินบุฟเฟ่ครับ
08083
โอ้โห083เลยครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ
ล้อเล่นค่ะ42738ค่ะ
สุดมือไอ้เหี้ยสู้สุดมือไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาซะกูกลัวเลยไอ้เหี้ยนี่พัดพัดทำอะไรครับเนี่ย
ตามหารักแท้อยู่ค่ะ
เสียดายที่เสียไม่ชอบมีความรักครับ
ทำไมล่ะคะ
มันความรักมันชอบทำให้เสียเสียใจอะครับ
แปลว่าเคยมีแบบเสียใจใช่ไหมคะ
โอ้เสียใจประจำมาเสียเป็นสาย loser ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มึงนินทากูเสียงดังมากเลยอ่ะพวกมึง
ไม่เปิด normal ธรรมดามันเสียงอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะโทษที
ใช่ครับตอนนี้เขาเปลี่ยนเสียงใหม่ไง
พัดพัดเราไปคุยข้างนอกเดี๋ยวฮะ
เสียไม่ต้องเดินตามค่ะเสียอยู่เฉยๆค่ะ
โอ้นี่เดินเดินวนเหมือนจะพาเสียขึ้นเมนเลยนะครับ
พัดกำลังจะทำให้รู้ว่าความรักของพัดอยู่รอบตัวเสียค่ะ
พัดเสียถามจริงนะครับของขาดหรือเปล่าเนี่ย
พอดีไม่มีมาหลายปีแล้วอะค่ะ
หมายถึงไม่มีอะไรครับ
หมายถึงไม่มีแฟนนะคะ
อ๋อ
จำไม่ได้แล้วว่าเวลาอยู่กับแฟนเขาทำอะไรกันนะคะ
พัดพัดเสียเตือนนิดนึงนะครับเล่นอะไรเหลือที่เสียเดินบ้างนะครับเล่นอะไรเหลือที่เสียเดินบ้างนะครับ รู้ว่าสนุกแต่โซเชียลมันถาโถมในทีนี้มันมีทวิตเตอร์ด้วยครับ
อ๋อ
นี่ปกติพัดพัดนี่ฟาร์มอะไรครับส่วนใหญ่ฮะ
ฟาร์ม eco นี่แหละค่ะแต่ช่วงนี้พักค่ะเป็นแนวไถตังอย่างเดียวค่ะ
โอ้ตายแล้วเสียไม่ค่อยมีตังค์ด้วยครับช่วงนี้
ไม่เป็นไรค่ะพัดขอแค่ใจของเสียก็พอ
อาจจะต้องใช้เวลาสักพักนะครับเพราะว่าเสียไม่อยากมีความรักอะครับ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะพัดรอได้
เราไปทำอะไรกันดีไหมฮะไปนั่งรถเล่นไปทำอะไรกันดีไหมฮะ
ได้ค่ะ
แม่เสียดายจังเลยที่รถเสียเป็นเกียร์ออโต้นะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาน่าจะเข้าเกียร์กันมันเลยเนาะ
อุ๊ยเป็นเกียร์กระปุกใช่ไหมคะ
เกียร์กระปุกเนี่ยแหละครับเกียร์กระปุกเนี่ยแหละครับ
อยากลองจังเลยค่ะ
อยากลองเกียร์กระปุกหรือเกียร์กระโปงครับ
อยากลองทั้งสองเลยค่ะ
ครับโอ้ยเสียงเหินเลยฮะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับ
ฮันน่ะ เดี๋ยวออสหรือเปล่า
ใช่ฮะ
อ๋อ ไม่เจอกันนานแล้วครับเนี่ย
โอ้สบายดีนะฮะโอเลี้ยง
สบายดี
โอเลี้ยงโอเลี้ยงหลบเด็กเสียนะเด็กเสียอยู่ข้างหลังนะชุดม่วงนะโทษทีฮะ
ด้วยกันเปล่า
อยากพาไปรู้จักเพื่อนมากเลยครับ โอ๊ยโทษทีครับโอ๊ยโทษทีครับโทษครับโทษครับโทษโทษโทษ
ซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่าคะเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ เชี่ยเอ้ย กูเฮียขับผิดเลนไปหมดเลยสัตว์โลกไปหมดแล้วไอ้เฮีย
จริงๆแล้วตรงนี้มันเอาไว้เก็บรถหน่วยงานครับพี่พี่ต้องเอาไปเก็บที่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคันนี้เสียทิ้งเลยครับเพราะว่ารถมันเก่าแล้วฮะพอดีมากับผู้หญิงด้วยอยากจะโชว์นิดนึงครับ
รวยไม่ไหวรวยไม่ไหว
โทษทีฮะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเสียเบิกรถใหม่ก่อนไปคันนี้โอ้โหมาแล้วว่ะเชิญครับคุณพัดพัดครับ
ไปไหนเหรอคะ
เดี๋ยวเสียพาไปนั่งคุยที่เงียบๆอยู่ฮะ
ได้ค่ะ
จะได้มาคุยกันสะดวกสะดวกเฮ้ยริมหาดริมหาดอ๋อริมหาดอ๋อเออว่ะริมหาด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 หาดทรายทะเลสายลมแล้วสองเราอ่ะโทษที สนุกแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องไปตึงแก๊งแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้สนุกกว่าเยอะ
อุ๊ยที่เต็มอะค่ะ
เหรอฮะนั่งตักเสียไหมครับ
น่าสนนะคะ
ระวังเจอปราสาททรายนะครับอยู่ในเมืองมานานหรือยังครับ
น่าจะประมาณเดือน2 เดือนแล้วมั้งคะ
โอ้มีแก๊งมีอะไรเขาหรือยังครับเนี่ย
เพิ่งเข้าค่ะ
เข้าแก๊งเหรอครับหรือว่าเข้ามาในใจเสียครับ
ทั้งสองอย่างเลยได้ไหมคะ
ว้าวเข้ามาในใจเสียยากเลยครับเสียปิดกั้นเรื่องความรักครับ
ไม่เป็นไรค่ะชอบความท้าทาย
อย่าเล่นกับไฟนะครับไฟมันร้อน
ชอบความร้อนแรง
แหมสัตว์สู้มือชิบหายเลยอยู่นี่ไม่มีคนมาจีบมั้งเหรอเนี่ย
ผู้ชายโกพัดหมดเลยค่ะ
ทำไมฮะทำไมฮะ
สงสัยพัดน่าจะเตาะแรงไปหน่อยอะค่ะ
ไปเตาะตรงไหนอะครับ
ทุกสุดทุกจุดเลยค่ะ
โอ้โหทุกสุดเลยครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับเรายังอยู่กันอีกนาน
ถ้าเสียโดนต่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ
ทำไมอะครับ
พอดีแมวนอกโลกมันชอบมาตรงเมาส์อะค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าเสียกดจูบขึ้นมาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่านิสัยนอกโลกมันเข้ามาครับพอดีว่านิสัยนอกโลกมันเข้ามาครับ แล้วนี่มีลูกมีพ่อมีลุงมีอะไรกับเขาไหมครับตอนอยู่ในเมืองนี้
เพิ่งมีพี่สาวค่ะ
อ๋อพี่สาวสวยเหมือนกันไหมครับเนี่ย
สวยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่กะทิค่ะที่เป็นเชฟที่เป็นเชฟ
เป็นเชฟเลยครับหลบเสียงทำไมครับ
พอดีหิวน้ำอะค่ะเสียพอจะมีน้ำไหมคะ
โอ้โหเสียเคยเป็นผู้ชายขายน้ำมาก่อนอยู่แล้วครับสบาย
มีน้ำอะไรบ้างเหรอคะ
อยากได้น้ำอะไรครับ
น้ำมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีบางอย่างมันเหมือนน้ำมะพร้าวแต่มันก็ texture ไม่ใช่ครับ
เหรอคะ texture เป็นอะไรคะ
ก็น้ำมะพร้าวแหละครับแต่มันก็อาจจะข้นๆหน่อยฮะ
ขอดูได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันเป็นของต้องห้ามครับ
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะคะ
โอ้ยอย่ายุเลยครับอย่ายุเลยฮะเพราะว่าเสียตั้งมั่นแล้วครับเสียตั้งมั่นมาเสียจะไม่บ้ากามครับ
อ๋อนี่คือตั้งมั่นแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งมั่นครับอีกสัก10 นาทีถ้ายังคุยกันเรื่องนี้อยู่น่าจะตั้งแล้วมั่นเลยแหละครับ
อ๋อหมายถึงตั้งมั่นใช่ไหมคะ
โอ้โหขึ้นมาตั้งมั่นๆเลยครับ
เสียเคยโดดร่มหรือยังคะ
ไม่เคยเลยครับ
อยากไปตื่นเต้นด้วยกันไหมคะ
มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไงครับ
ก็โดดร่มจากที่สูงอะค่ะ
อุ้ยมันจะเสียวท้องมะครับ
อยู่ที่ว่าอยากเสียวตรงไหนอะคะ
อ๋อถ้าอยากเสียวคงไม่ใช่ตรงท้องอยู่แล้วครับ
แล้วตรงไหนเหรอคะ
ตรงโดดร่มไงครับ
ใช่ค่ะโดดร่มค่ะ
เกือบเลยเฮียที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ยสรุปแล้วเสียต้องจ่ายเงินใช่ไหมครับ
จ่ายด้วยใจก็พอแล้วค่ะ
แต่ว่าจริงๆเสียให้ได้นะครับเสียมี 2,900 เนี่ยจริงๆแล้วก็แบ่งๆกันได้ครับ
พัดไม่ชอบแบ่งอะค่ะพัดชอบเอาทั้งหมดเลย
โอ้ยเอาทั้งหมดมันจะจุกนะครับแบ่งๆเข้าไปทีละครึ่งก็ได้ครับ
ชอบจุกๆค่ะมันอิ่มดี
พอดีเสียเพิ่งเข้ามาแล้วก็มีน้องคนนึงรู้จักกันชื่อไอเชษครับ
เขาคือใครเหรอคะ
ไอเชษเป็นน้องสนิทเลยครับไอเชษนี่สนิทกันเลยครับมันชอบทำคนนั้นคนนี้จุกครับผมก็พยายามปามมันอยู่ครับ
แล้วปาล์มอยู่ไหมคะ
ก็แล้วแต่ครับมันก็จะมาเป็นช่วงๆบางทีมันก็ไม่ได้ตั้งใจไอเชษมันก็ชอบมาหาครับ เข้าล็อก ใครจัดเข้าล็อกแต่เชษมันไม่นิสัยไม่ค่อยดีมันชอบอ้วกเลียราดครับขี้เมาเชษขี้เมา
อุ้ยงั้นก็เหมือนพัดเลยค่ะ
เหมือนยังไงครับพัดเป็นไงครับ
ก็ชอบดื่มเหมือนกันค่ะ
โอ้ยชอบดื่มเชษเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ เปลี่ยนเรื่องดีกว่าครับผมว่าเราคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าเราจะไปฟาร์มอะไรกันไหมฮะฟาร์มหมูอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เสี่ยได้ไปทำเป็นเพื่อน
เพื่อนมีเยอะแล้วค่ะ
ไปเป็นเสี่ยครับอยากเสี่ยไปเป็นเสี่ยแล้วกันนะครับ
แต่พัดมีเป็นหมูที่เหลือแค่ process อะค่ะ
อ๋อไป process เลยใช่ไหมครับ
ใช่หรือว่า
ได้เลยครับ
จะไปเก็บคะ
อ๋อไป process ได้เลยครับ